ในช่วงที่ 3 ของรายการครับกับช่วงนี้เลย Star Kid นะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องแพทริเซีย ที่เรียกว่าแพทริเซียนี่คือความสดใสและความสวยนั่นเองนะ วันนี้จะขอต้อนรับน้องพานิดาหอมทั่วลม สวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยน่ารักหน้าคมขันมากเลย
เออ
นี่มาพร้อมคุณแม่ด้วย สวัสดีคุณแม่ก่อนเลย
หน้าตาแบบสไตล์ตุ๊กตาเออ
นะวันนี้น่ารักคุณแม่ถามนิดนึงอันนี้น้องมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
มาจากเมืองกาญ
เมืองกาญเลยโอ้ยเมืองกาญมีอะไรดีคุณแม่
ค่ะ
เรา
เอ่อ
เยอะเลยแหละ
มีคนสวย
มีคนสวย
เออเราอยากดูภาพเราอยากดูภาพดีกว่า
คุณแม่บอกลืมหยิบไป คุณแม่เมืองกาญมาจากเมืองกาญมีอะไรมีคนสวย
มีคนสวย
แม่จะบอกว่าดูนางให้ดูแม่คุณแม่สวยและคมมาก
เออ ดูภาพเลยได้ไหม
นี่เลย ไปดูภาพมาเลย
เราจะดูภาพ
ไปดูภาพของน้องแพทริเซียก่อนเลยนี่เลย นี่เลยโอ้โหนี่อันนี้คืองานยังไงคุณแม่เป็นเกี่ยวกับงานไปเดินสายประกวดหรือไปแต่งตัวชุดไทยเนาะแพทริเซียเนาะ
จับข้างบนอย่าจับตรงนี้นะมันจะไม่มีเสียง ไม่จับข้างล่างจับ
ใช่ค่ะ
คุณแม่บรรยายให้หน่อย
อันนี้เป็นงาน ที่วัดค่ะเป็นงานวัด
เออเขาเรียกว่า
น้องได้รับเลือก
แต่งสวยเนาะ
เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
อะไรเลือกแม่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่า
เขาเลือก
สวย
เอาเขาเลือกอ๋อโอเคนึกอ๋อ
น้อง
เออ
สวยแต่สวยเนาะ
มาค่ะ
อุ้ยน้องเขาแต่งตัวแบบนี้คืออุ้ยนี่ชุดอะไรอะสวยจัง
เออ อุ้ย อันนี้เหมือนตุ๊กตาเลยอะทำอะไรอะ
อันนี้ถ่ายปกนิตยสารค่ะต่างประเทศ
โอ้แม่เจ้าโอ้สวยเชียว
อ๋อ
ค่ะยิ้มค่ะ
อุ้ยสวยอะอุ้ยชุดนี้สวยมาก
เออโอ้ชุดนี้แบบหนัง
อันนี้
แพทริเซียหนูเป็นคนสวยมาก
ชายเลยสาวไทย
อันนี้ท่องเที่ยวไทยค่ะททท
อ๋อกำลังทอของจังหวัดเห
อ๋อ สวยมาก
ค่ะใช่ค่ะอันนี้ละครในตานาคีค่ะ
รอคะ อ๋อ
ในจานาคี
อ๋อ
ค่ะ
หนึ่งในนักแสดง
เล่นกับเจสซี่ตาง
อืม
อันนี้น่าจะเป็นงานถ่ายแบบค่ะ
ถ่ายแบบ
อืม
ห่วงเขาเยอะ
อันนี้รับ
โอ้ยไปรับรางวัลมา
ใช่ค่ะไปรับรางวัลมา
รับรางวัลอะไรเอ่ย
เออ อะไรนะ
โอ้ก็เป็นหนูน้อยเยาวชนคน
ทูตป่ะ
ใช่ใช่
เยาวชน
เก่งเออ
ใช่
กระโปรงบานไปไหนก่อนสวยมากอันนี้เหมือนดอกป๊อปปี้ไหมคุณแม่คล้ายๆไหม
โครงการ
ค่ะ
คล้ายๆเนาะอ๋อสวยเนาะสวยเนาะอ๋อ
ของทหารผ่านศึกเหรอ
อันนี้งานของประจำจังหวัดค่ะ
อ
โอ้โหั
นนี้เป็นแบบแห่เทียนเข้าพรรษาปะเห็น
เป็นแบบ
เหมือนขึ้นมา
นั่ง
เป็นแบบไอ้นี่ค่ะของตัวแทนของจังหวัดอะค่ะ
เกี้ยว อ๋อ
อ๋อเรียกว่าความสวยนี่ไม่ยอมใครเนาะแบบว่าทุกที่
บอกได้เลยว่าทั้งจังหวัดเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักแพทริเซีย
เออ
ค่ะ
บอกเลยว่าสวยขนาดนี้สวยอุ้ยกระโปรง
เออ โอ้ฉันจะบอกว่ากระโปรงยอมนางค่ะโอ้โห
คนข้างๆหนูต้องหลบไม่มีใครกล้ายินด้วยแพทริเซียกระโปรงบานเหลือเกิน
เอ้ ยไม่ไม่กระโปรงบานละหนึ่งเจ้าหญิงน้อยๆของเราอ่ะ
นี่ สวยอ่ะเราทำท่านี้สิ
มีส่งจูบด้วย
เห็นไหมเห็นไหมแม็ก
ลองทำท่านี้คะ
ได้มงกุฎ
ใครก็น่ารัก
ทำท่า
ด้วย
จังเลย
นี้สิคะ
ได้มงกุฎด้วย
ใครเอ่ยน่ารัก
สวยมากเลยอุ้ยสวยเนาะเขา
อืม
อุ้ยอุ้ย
แต่งเราสวยเขาแต่งเราขึ้น
ดูน้องดิ
อุ้ยแม่แต่งตัวมาเหมือนบาร์บี้เลยอ่ะโอ้
แต่งเป็นตุ๊กตาเลยอ่ะ ผมโอ้โห
น่ารักมากเออ
สวยจริงสวยจริงอ่ะ อันนี้คุณแม่ปูพื้นเอามากลับมาคุยกับคุณแม่คุณแม่ปูพื้นในเรื่องของการเอาน้องเข้าสู่วงการบันเทิงใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
แล้วน้องมีความชอบในเรื่องทำอะไรบ้างเช่น
มัน
เดี๋ยวคุณแม่มองกล้องนี้เลยนะเรียกว่าคุณแม่ดันเราอยากให้แม่พูดให้เพื่อนๆ
เออ เออ
เออ
ฟังว่าแม่อยากดันลูกแม่ต้องทำยังไงในการเตรียมพร้อมของ
เออ
อืม
ลูกสาว
ค่ะ
มันเกิดมาจาก
ซูมมาที่หน้าแม่เลยค่ะ
เกิดมาจากเพราะว่าแม่อะเป็นคนขี้อาย
อ่า
น้องก็เป็นเหมือนกันก็เลยอยากแบบว่า
อืม
แม่หันใส่กล้อง
ผลักดันน้อง
อ่าฮะ
ให้กล้า
อืมการแสดงออก
แสดงออก ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเราก็เลยส่งเสริมเนาะก็เลยแบบ
ใช่ก็เลยส่งเสริมลูกมา
อ่ะเข้าใจได้แบบเด็กบางคนขี้อายไม่เคยออกวงการออกบันเทิงไงเราก็ส่งเสริมอ่ะเริ่มจากการถ่ายภาพนิ่งก่อนเดินแบบก่อน
ใช่ ค่ะ
เออ
อะไรง่ายๆก่อนพอเด็กไม่ตื่นคนปุ๊บเอาหลังจากนั้นอ่ะเด็กชอบไม่ชอบเดี๋ยวว่า
ค่ะใช่ค่ะ
เออ
กันเออเข้าใจได้ก็เป็นวิถีของคุณแม่
ค่ะ
อืมเออ
<laughs> งานจังหวัดคุณแม่ไปหมดเออ
เรียกว่ามีงานไหนเราไปทุกที่
ค่ะได้ค่ะ
ถูกต้องเออ
ค่ะ
เราดันสุดฤทธิ์เพื่อลูกของเรา
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
เนี่ยคุณแม่งั้นเป็นวิทยาทานเลยแล้วกัน
ค่ะ
บางคนเขาบอกว่าอยากให้ลูกเขาเป็นดาราเริ่มต้นจากคุยกับลูกยังไงก่อน
เริ่ม เริ่มต้น
คุยกับลูกว่าเอ้ยอยากแบบเอออยากชอบเข้าวงการไหมอ่า
ก็ถามลูกว่าน้องน้องชอบไหม
อืม
ถ้าน้องชอบแม่พร้อมที่จะผลักดันลูก
อ่า
ค่ะ
อ่าก็เออก็อ่ะก็เห็นผลแต่บอกเลยว่าแต่ละงานที่น้องไปทำไม่ว่าจะเป็นถ่ายบงถ่ายแบบดีหมดเลยแล้วใส่เสื้อผ้าสวยหมดคุณแม่อย่าบอกนะที่บ้านคุณแม่มีคลังเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้เลย
ค่ะ
ตัดเก็บ
ต้อง ยกให้ร้านชุดสวยครัวลิศค่ะ
อ๋อ
ว้า
ลายชุดสุขุริส
ว
ค่ะ
ฉันเริ่มจะบอกว่าที่นี่นะพูดเลยเธอจะเอาชุดอะไร
โอ้โห มีหมด
เออครูอริสจัดให้ต้องบอก
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหเนรมิตจะเรียกว่าเนรมิตน้องเป็นนางฟ้าได้เลยตุ๊กตาสวยเลยนี่แปลว่าคุณอลิสถ้าจะจับน้องคากิโนะของเรา
งี้ เออ อืม
<laughs> ไปปรับเปลี่ยนก็ได้เหมือนกันเขามีไซส์ใหญ่ไหมถามไหม
ใช่ อุ้ยถ้าไม่มีเขาต้องจัดให้ฉันแล้วแหละเอ
เขาต้องใส่ให้เรานะอ่ะ
อเป็นคราวละหนึ่ง
จะบอกว่าก็คือเดี๋ยวจะผลักดันน้องไปเรื่อยเข้าสู่การบันเทิงแล้วเมื่อกี้ก็คือเล่นละครด้วยเล่นละครครั้งแรกคุณแม่เขาเข้ากองเขาตื่นคนไหม
เออ
เขาไม่นะคะเขาก็สนุกใช่
ไม่ก็เล่นปกติเลยสนุก
ใช
ค่ะ
เขาไม่เห็นคนอะเนาะอ่า
่
ใช่
เข้าใจได้สมมติว่าคนบางคนเนี่ยเห็นไหมพอเข้ากองละครปุ๊บไปเจอเด็กแบบได้เล่นด้วยกันมันก็จะเหลือความคุ้นชินว่าอ๋อเขาทำงานกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะ
บางคนไม่เคยเจอกล้องจะรู้สึกประหม่ารู้สึกกลัวแล้วคุณแม่เองล่ะสวยขนาดนี้อยากเข้าวงการหรือเปล่า
ไม่ค่ะผลักดันลูกอย่างเดียว
<laughs> ไม่ค่ะอาพันธ์ลูกนี่คุณแม่มีลูกกี่คน
แม่ดันแม่ดัน
แม่มีอยู่สองคนค่ะ
และอีกคนคือคนโตหรือว่า
คนโตค่ะผู้ชาย
คนโตนั่นไอ้ผู้ชายผู้ชายแล้วเขาชอบไหมเอ่ย
ค่ะ
อืม
ไม่ค่ะคนโต
คุณแม่สวยคมขนาดนี้เอาแต่เขาไม่ชอบอาจจะเป็นแนวกีฬา
ค่ะ ค่ะเขาชอบเรื่องรถมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นเด็กผู้ชายอะค่ะ
อ่า เข้าใจได้อ่ะวันนี้ก็บอกเลยว่าโอ้โหคุณแม่พาน้องแพทริเซียมานี่บอกเลยว่ามองใกล้ๆนี่คือแพทริเซียสวยมากนะในภาพนิ่งอีกแบบหนึ่งวิดีโออีกแบบหนึ่งแต่ดูคือเนื้อตานะ
เออ เออตรงนี้เหมือนตุ๊กตา
นี่ขนาดใส่แว่นบอกเลยว่าแพทริเซียหนูสวยจริงๆ
เออ
ยิ้มค่ะยิ้มให้ดู
อ่ะ
เอ
หน่อยนี
ขอพี่ขอพูดคำนี้ได้ไหม
่
อ
หนูสวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆอ่ะหนูสวยจริงวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะน้องแพทริเซียและคุณแม่นะที่เข้ามาร่วมงานของเราพานิดาหอมทัวลมสำหรับใครอยากจะติดตามคุณแม่ช่องทางคุณแม่มีช่องทางไหนบ้างเอ่ย
นั่งดีๆลูก ค่ะ มี Facebook ค่ะ
นี่ Facebook เลย TikTok ด้วย
ใช่ค่ะ Facebook กับ TikTok
ส่วนใหญ่ทำคอนเทนต์เรื่องอะไรกันบ้างเอ่ย
ส่วนมากก็จะเป็นที่น้องไปถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตลกเนาะให้คอนเทนต์ดูอ่ะสำหรับบรรดาแม่แม่แจ๋แม่แม่จ๋าแคปหน้าจอไว้แล้วไปติดตามน้องได้สำหรับคอนเทนต์ที่บอกเนาะก็สามารถใครอยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงให้เห็นวิธีทางคุณแม่ที่ทำโปรโมทน้องยังไงเพราะช่วงนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดเข้าวงการบันเทิงต้องมาพร้อมยอด
ค่ะ ลง ค่ะ
follower ต้องมายอดเพราะไวรัลเพราะถ้าบอกเข้าวงการผู้จัดจะถามว่าเธอมีอะไรมาให้ฉัน
ใช่
เออ
เราต้องปูพื้นมาแล้วคุณแม่ใช่
ใช่ แล้วเราก็ขอแอบโฆษณานิดนึง
ยังไง
แอบโฆษณาเด็กกาญจนบุรี
อ่ะ
ใครอยากเก่งใครอยากน่ารักใครอยากมีคนดันเยอะๆต้องไปหาครูอริสค่ะ
อืม นั่งดูมา อ่า
คุณครูฤทธิ์เขาบอกว่าสอน personality ด้วยพร้อมเสื้อผ้าหน้าผมครบจบที่ครูฤทธิ์เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
บอกเลยว่าเคยส่งเด็กไปให้ครูฤทธิ์เสื้อผ้าไม่แพงคุณพ่อคุณแม่ happy มากๆ
ถูก
เขาดูแลดีตั้งแต่หัวจรดปลายเล็บ
อ่า
<laughs> แบบนั้นเลยอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะแล้ววันนี้นะก็ยังขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะดังต่อไปนี้เลยครับ
อ่ะ ใช่ ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพลนเนอร์ ที่รักออแกไนเซอร์ บริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นจำกัด นัฐถาเมคอัพสตูดิโอ ชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์
Rainbow Entertainment สถาบันสอนการแสดงครบวงจร Power Ranger Star Academy ครับ The Survival Production Shining Star House สุดยอดครบแล้วเดี๋ยวแม่กำลังอ่านมันเลย สปอนเซอร์เข้าได้อีกไม่ติด <laughs> คากิโนะบอกรับได้อีกไม่ติดเลยนะครับเอาวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกับรายการกัดมันบันเทิงทุกวันอังคาร 10 โมงครึ่งจนถึง 11 โมง 15 นาทีนะทุกวันอังคารเลยในว่าจะเป็น Facebook IG TikTok YouTube เลยนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะพี่นี้กับรายการกัดมันบันเทิง
บันเทิ งแงวแงวแงวแง
สวัสดีคนสวย
ว